สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาล่าสุด เวียดนามหนุนไทย กดดันกัมพูชาเต็มที่ ช่วงนี้สถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชายังคงน่ากังวลและตึงเครียดอย่างมาก โดยเฉพาะพื้นที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานี และภูมะเขือ ที่กัมพูชายังเสริมกำลังพลอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีการหยุดยิงอย่างเป็นทางการแล้วก็ตาม กัมพูชาเสริมกำลัง ทิ้งทหารกลางสนามรบกันหรือ กองทัพไทยเปิดเผยว่ากองทัพกัมพูชาได้ทอดทิ้งกำลังพลของตัวเองในแนวรบจำนวนมาก ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และเสียชีวิตแล้ว ส่งผลให้ทหารกัมพูชาหลายคนต้องเผชิญสภาพขาดการสนับสนุนเสบียง และความช่วยเหลือในสนามรบ มีรายงานว่าทหารกัมพูชาบางส่วนวางอาวุธ และยอมมอบตัวกับทหารไทยในเวลาต่อมา ซึ่งสะท้อนปัญหาด้านวินัยและการควบคุมของกองทัพกัมพูชาอย่างชัดเจน อัปเดตทหารพรานไทย สิบเก้า นายปลอดภัยแล้ว กองทัพไทยรายงานว่าพบและช่วยเหลือทหารพราน สิบเก้า นายที่หายไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ขณะลาดตระเวนค้นหาจุดตั้ง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาในพื้นที่ปะทะ ถือเป็นข่าวดีที่ทุกคนปลอดภัยแม้ว่าจะต้องเผชิญความเหนื่อยล้าและขาดเสบียงอย่างหนัก กองพันบินที่ สาม ของไทยมีบทบาทสำคัญในการค้นหาและช่วยเหลือในครั้งนี้ ไทยโต้กลับ เขมรต้องเก็บปุ๋ย เสียงจากแนวหน้าในพื้นที่ชายแดนเปิดเผยว่ากองทัพไทยตอบโต้กัมพูชาอย่างหนักด้วยอาวุธกำลังสูง โดยเฉพาะจุดที่โดนระเบิดขนาด สองพัน ปอนด์จาก เอฟ สิบหก ของไทย ซึ่งทำลายฐานของฝ่ายตรงข้ามอย่างราบคาบ ส่งผลให้กำลังฝ่ายตรงข้ามได้รับความเสียหายหนักและต้องถอนกำลัง แถลงการกองทัพไทย เรามีหลักฐานชัดเจน กัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนที่ฐานทหารไทยบริเวณภูมะเขือ และช่องอานม้าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพร้อมแสดงหลักฐานจากภาพถ่ายดาวเทียม พยาน และการบันทึกเสียง ที่ตรวจสอบโดยหลายหน่วยงาน ทั้งนี้การปฏิเสธข้อเท็จจริงของกัมพูชา ถือเป็นการบ่อนทำลายความเชื่อมั่นในกระบวนการสันติภาพระดับนานาชาติอย่างมาก นอกจากนี้แถลงการยังระบุว่ากองทัพกัมพูชายังคงใช้กำลังพลและอาวุธขนาดเล็กยิงต่อแม้มีคำสั่งหยุดยิง และสะท้อนปัญหาควบคุมกำลังพลไม่ดี อาจมีผู้จงใจสร้างสถานการณ์รุนแรงเพื่อผลทางการเมือง ไทยยืนยันเจตนารมณ์สันติภาพ โปร่งใสและร่วมมือกับกลไกสากล กองทัพไทยยืนยันความตั้งใจจริงในการรักษาสันติภาพ ยินดีให้ตรวจสอบจากกลไกนานาชาติ เปิดเผยข้อมูลทุกอย่างอย่างโปร่งใส พร้อมเรียกร้องให้กัมพูชาหันมาดูแลกำลังพลของตัวเองก่อน ออกมาปฏิเสธหรือกล่าวหาใคร แม้ไทยจับเชลยศึกกัมพูชาได้ สิบแปด นาย แต่เลือกไม่ดำเนินคดีและส่งคืนบางส่วน รวมถึงนำร่างทหารเสียชีวิตของฝ่ายกัมพูชากลับไปด้วย แสดงน้ำใจอย่างสูงสุด ขณะที่ฝ่ายกัมพูชาไม่เคยออกข่าวหรือแสดงความขอบคุณใดๆ ยุทโธปกรณ์ไทยยังเป็นเชิงรับ แต่มีแผนเพิ่มเชิงรุก แม้กองทัพไทยจะสามารถรักษาแนวชายแดนไว้ได้ แต่ก็ยอมรับว่ายุทโธปกรณ์ส่วนใหญ่เป็นแบบตอบโต้ ยังขาดอาวุธเชิงรุกเพื่อรุกกลับได้เต็มที่ ทางกระทรวงกลาโหมจึงมีแผนจัดหาอาวุธใหม่ประมาณ ห้าสิบ รายการ วงเงินกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท เพื่อเสริมกำลังและความพร้อมรับมือสถานการณ์ที่อาจยืดเยื้อได้ต่อไป เวียดนามหนุนไทย เตือนกัมพูชา ล่าสุด รัฐมนตรีต่างประเทศเวียดนาม นายบุยแทงเซิน ได้เดินทางเยือนประเทศไทย แสดงจุดยืนสนับสนุนไทยในการแก้ไขปัญหาชายแดนด้วยสันติวิธี พร้อมแสดงความห่วงใยสถานการณ์ และยืนยันบทบาทเวียดนามในฐานะเพื่อนมิตร ที่พร้อมสนับสนุนการแก้ไขข้อพิพาทอย่างสันติในภูมิภาค ฝั่งกัมพูชาเชิญทูต สิบสาม ชาติลงพื้นที่ แต่ยังบิดเบือนข้อเท็จจริง กัมพูชาเชิญทูตและผู้ช่วยทูตจาก สิบสาม ประเทศ รวมทั้งสหรัฐ จีน ญี่ปุ่น รัสเซีย และประเทศอาเซียน ลงพื้นที่อนุสาวรีย์ตาออม เพื่อแสดงว่าปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง พร้อมกล่าวหาไทยว่าทำลายอนุสาวรีย์ดังกล่าว อย่างไรก็ดีรายงานจากสื่อกัมพูชาระบุว่า การทำลายเกิดขึ้นจากการยิงปืนใหญ่พลาดของฝ่ายตนเองสร้างความสับสน และถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าบิดเบือนข้อเท็จจริงและขาดความรับผิดชอบ สรุป สถานการณ์แนวชายแดนตอนนี้ยังไม่คลี่คลาย กัมพูชายังเคลื่อนกำลังและอาวุธอย่างต่อเนื่อง ฝ่ายไทยมั่นใจในหลักฐานและเจตนารมณ์สันติภาพ ขณะที่เวียดนามประกาศสนับสนุนไทยเต็มที่ ทางกองทัพไทยเองก็กำลังเร่งเสริมกำลังและยุทโธปกรณ์เพื่อรับมือสถานการณ์ที่อาจทวีความรุนแรงขึ้นอีกในอนาคต ถ้าชอบข่าวอัปเดตแบบนี้ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญและวิเคราะห์สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจากทีมงานของเราครับ สวัสดีครับ